สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะนะครับยังอยู่ในปีเถาะอยู่นะครับ เป็นวันโกนนะครับวันนี้นะดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเช็คดวงกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ สีมงคลดึงดูดโชคลาภวันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับผมถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็ลองใช้สีเขียวดูนะครับ ส่วนสีที่เสริมดวงชะตาก็จะเป็น สีชมพูและสีส้มสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีฟ้าเลขนำโชคในวันนี้นะครับได้แก่เลข4เลข1เลข3เลข5เลข9เลข8และเลข7นะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับนะถามได้ทุกเรื่องใน การเจาะลึกในดวงชะตาของคุณนะครับผมใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ากดไม่ไปก็ กดติดตามโปรไฟล์และทักเข้ามาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับผมส่วนคนที่นะครับชมในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับน่าสนใจ ติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมนะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับวันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ชุดนี้ครับไพ่ทาโร่ที่เป็น ต้นฉบับนะ ปี 1909 นะครับผม มาครับ ใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับใครที่เพิ่งรับชมอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับมาครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ว้าวได้ไพ่2ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับมีงานที่คุณกำลังวางแผนในการต่อยอดกิจการงานต่างๆไปได้ดีนะครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับต้องวางแผนในเรื่องของการลงทุนการใช้จ่ายต่างๆถือว่าดีขึ้นนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงนะครับการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับเลยนะครับผมความรักคนโสดวันนี้แฮปปี้มีความสุขมีคนเข้ามาชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นได้คลี่คลายไปหมดแล้วมีแต่ความสุขและอาจจะได้รับอะไรฟลุกๆจากคนรักของคุณก็ได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญทางน้ำนะครับอย่างเช่นไปปล่อยนกปล่อยปลาไปถวายสังฆทานถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภของคุณได้อย่างดีครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอ้โห ได้ไพ่3ดาบนะ วันนี้กิจการงานของคุณไม่ค่อยจะสู้ดี ระวังในเรื่องของการขัดแย้งหรือการมีปากเสียงกับ ลูกน้องที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้นิ่งไว้ก่อนนะครับ พูดไปก็เสียเปล่านะครับ นิ่งดีกว่านะครับผม การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้ยังไม่ดีในเรื่องของการลงทุนระงับการลงทุนเอาไว้ก่อนนะครับนะ ค่อยๆเรียงลำดับความสำคัญค่อยๆจ่ายนะครับ ให้ระวังการแตกหักเสียหายหรือคุณจะต้องจ่ายค่าซ่อมต่างๆนะครับ สุขภาพวันนี้นะครับ ให้ดูในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับความคิดความเครียดนะครับ ต้องใจเย็นๆนะ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้ยังไม่สมหวังคนคุยอาจจะพูดกันไม่ค่อยลงตัวอะไรประมาณนี้นะครับผม คนที่มีคู่ครับ ช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งกับคนรักของคุณ เพราะฉะนั้นต้องนิ่งๆนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปแก้ดวงโดยการ บริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาและจะดึงดูดโชคลาภกลับเข้ามาได้ด้วยนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ ราชินีถือดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องฝ่าฟันนะครับ ต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะครับ งานถึงจะไปได้ดีการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ คุณมักจะต้องใช้ความสามารถคือต้องออกแรงสักหน่อยนะครับ ถึงจะได้เงินมา สุขภาพนะครับ ให้ดูแลในเรื่องของร่างกายนะครับนะออกกำลังกายกันบ้างนะครับ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนเพราะคุณทำงานเยอะเกินไป ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่อยากให้ใครเข้ามานะ เพราะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นอย่างเดียวเนี่ยอย่างทำงานก็ทำงานอย่างดีเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนะก็เลยยังไม่ค่อยสนใจใคร คนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะฮะให้คุณกลับ มาดูแลครอบครัวหน่อยนะครับ บางทีบางครั้งตัวคุณเองทำงานหนักเกินไปจนไม่ได้ดูแลครอบครัวเลยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ สมเด็จพระสุริโยไทยนะครับนะท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรหรือเทพที่เป็นผู้หญิงนะครับนะก็จะ แก้ดวงชะตาให้ดีขึ้นได้นะครับผมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ <coughs> ได้ไพ่5เหรียญนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมยังไม่ work สักเท่าไหร่นะคนที่ตกงานก็ต้องหางานต่อไปนะครับนะวันนี้คนที่มีงานอยู่ก็พยายามอย่าขัดแย้งอย่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอาจจะตกงานได้ง่ายๆนะครับผม การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอย่าเพิ่งลงทุนเก็บเงินไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับสุขภาพนะฮะให้ดูแลในเรื่องของร่างกายความคิดความเครียดนะครับผมนะโรคกระเพาะอาหารเนาะความรักคนโสดวันนี้นะครับให้ระวังความขัดแย้งกับคนคุยหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ต้องนิ่งๆไว้ก่อนวันนี้คุณอาจจะ ได้รับการเมินเฉยสักหน่อยนะ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะฮะอาจจะไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยลงล็อกกันสักเท่าไหร่ต้อง ค่อยๆคุยกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้บูชาหลวงพ่อโตท้าวเวสสุวรรณนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับจะได้ร่ำรวยเงินทองนะครับผมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี โอ้โหได้ไพ่2ไม้เท้าเหมือนกันนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับต้องปรับตัวสักหน่อยในเรื่องของการทำงานนะต้องวางแผนดีๆครับนะถ้าคุณจะต่อยอดงานต่างๆนะครับต้องคิดให้ไกลและไปให้ถึงนะ การเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้จะมีเงินทองเข้ามานะครับจากการทำงานนะครับเนาะการลงทุนต้องมองการไกลครับสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของความคิดความเครียดนะครับหมกมุ่นกับงานเกินไปนะต้องบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้ happy นะครับนะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จะมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้ความรักมักจะได้อะไรดีๆข่าวดีจากเรื่องของคนรักของคุณมีการพัฒนา ความสัมพันธ์กันได้ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธินะแล้วก็ไปทำบุญทางน้ำนิดนึงปล่อยนกปล่อยปลาใส่บาตรกรวดน้ำอะไรประมาณนี้นะครับจะได้โชคดีครับผมท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Tower วันนี้กิจการงานของคุณให้ดูหน่อยนะครับในเรื่องของความเครียดหรืออารมณ์การทะเลาะหรือความขัดแย้งให้ระวังจะเกิดเหตุฉุกเฉินในวันนี้นะครับผมต้องเตรียมสตินะครับนะการงานจะได้ดีขึ้นหรือว่าอย่างน้อยๆถ้าพลาดก็จะได้พลาดน้อยนะครับผม การเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนเก็บเงินไว้ก่อนครับนะถ้าลงทุนไปอาจจะเสียหายก็ได้นะครับผมสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากฟืนไฟนะครับนะไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ความรักคนโสดนะฮะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรถ้าคาดหวังแล้วมักจะผิดหวังนะครับคนที่มีคู่วันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเงียบนะครับนะอย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากอะไรนะครับนะอดทนไว้ก่อนนะทุกอย่างจะดีขึ้นเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ นะครับไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหรือว่าศาสนสถานนะครับจะได้พาให้ดวงของคุณดีขึ้นนะครับนะ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่10ไม้เท้านะวันนี้คุณกำลังมือขึ้นนะทำอะไรก็นะครับเจริญรุ่งเรืองนะวันนี้ต้องรีบทำงานให้ดีๆนะครับนะโอ้วันนี้คุณค่อนข้างจะเครียดสักหน่อยในเรื่องของการทำงานนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะลุยหน่อยนะครับออกแรงนิดนึงนะกว่าจะได้เงินเข้ามานะครับ สุขภาพนะฮะให้ระวังอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดตามข้อนะครับผมเนื่องจากการทำงานหนักบำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับออกกำลังกายกันด้วยนะครับผ่อนคลาย ความรักคนโสดช่วงนี้คุณยังไม่อยากให้ใครเข้ามานะแบกปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับนะถ้าจะมาก็มักจะต้องนี่ใช่คู่แท้หรือเปล่าสงสัยอะไรประมาณนี้นะครับผม นะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นมักจะเกิดจากที่คุณแบกและเครียดมากเกินไปเพราะฉะนั้นผ่อนคลายกันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างก็จะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าๆที่คุณมีอยู่นะครับพระภูมิเจ้าที่นะฮะพระปางนาคปรกก็จะทำให้เสริมดวงเสริมชะตาได้นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับอาจารย์ได้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ